ส่วนคุณตานาคุณยายวันนี้นะครับ คืนวันที่สิบห้านะครับคุณยายก็เอาน้ำเข้ามาในสระ นะครับขุด กับหลานนะครับ นะเมื่อคืนก็เฝ้าดูแลนะดูน้ำนะครับ ปรากฏว่าผ่านไป คืนหนึ่งนะครับ น้ำเต็มบ่อเลยนะครับ จากชลประทานนะห้วยสีคูนนะครับ ต้องขอบคุณอย่าง มากมายเลยนะครับ จากน้ำที่มันแห้งๆนะครับไม่มีเลยนะครับน้ำ ปริมาณน้ำจะเยอะนะครับ นะ จากคลองชลประทานนะครับเราก็ได้ ปริมาณน้ำมาที่ สระนะครับตอนนี้สระเต็มเหมือนหน้าฝนนะครับดูเลยครับ นะฮะ เท่าเดิมเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นะปลาก็คงจะ มี ได้เล่นน้ำ นะมีที่ว่ายน้ำเล่นนะครับสนุกสนานนะครับ นะ นะ ก็เป็นที่ สบายอกสบายใจครับถ้ามีน้ำ นะ สังเกตน้ำ ทำให้เรามี นะการ จะทำการเกษตรก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ นะ ขอบคุณมากนะครับ